ตอนนี้เราอยู่กันในคลิป Star Wars ในภาพยนตร์ภาคที่หนึ่งไวกอนได้พูดกับชมีเอาไว้ว่าหากดาวทาโทอินเป็นส่วนหนึ่งของสาธารณรัฐเจไดคงรู้ว่าอนาคินเป็น Force Sensitive ได้เร็วกว่านี้นั่นก็เพราะในซีรีส์ Clone Wars รวมถึงเกมต่างๆเคยมีการพูดถึงรายชื่อเด็ก Force Sensitive ที่เจไดเก็บเอาไว้เพราะการตรวจเลือดเพื่อดูจำนวนมิดิคอเลียนเป็นหนึ่งในขั้นตอนที่ต้องทำตั้งแต่เกิดอยู่แล้วเหมือนเป็นข้อมูลส่วนหนึ่งในใบเกิดของประชาชนทุกคนและหากเด็กคนไหนมีค่ามิดิคอเลียนเกินที่กำหนดเอาไว้นิกายก็จะรับมาฝึกเป็นเจไดและพาวาทีนที่แข็งแกร่งในพลังและเติบโตมาบนดาวนาบูที่เป็นส่วนหนึ่งของสาธารณรัฐทำไมถึงไม่มีใครรู้การมีอยู่ของเขาคลิปนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ ในหนังสือนิยายดาร์ธเพรกัสอธิบายเรื่องนี้เอาไว้ว่าโดยความที่พาวาทีนเติบโตมาในครอบครัวที่ร่ำรวยทำให้พ่อของเขาพยายามซ่อนความเป็น Force Sensitive ของพาวาทีนมาตั้งแต่ต้นเพื่อปกป้องชื่อเสียงของตระกูลเอาไว้เพราะเขาสัมผัสได้ถึงความแตกต่างและความอันตรายของลูกชายซึ่งเมื่อดูจากเหตุการณ์ที่พาวาทีนโตขึ้นแล้วขับรถชนคนตายแต่รอดตารางมาได้เพราะพ่อยัดเงินให้วิธีที่พ่อของเขาใช้เพื่อให้พาวาทีนไม่ต้องรับการตรวจเมดิคอเลียนก็น่าจะเป็นการยัดเงินเช่นกันซึ่งพาวาทีนก็ใช้ความร่ำรวยนี่แหละซื้อตำราของซิธมาจากตลาดมืดเพื่อศึกษาด้วยตัวเอง จากนั้นในวันที่เพกัสมาเจอกับพาวาทีนเขาก็แทบสัมผัสไม่ได้เลยว่าพาวาทีนมีพลังทำให้หลายคนเชื่อกันว่าพาวาทีนน่าจะฝึกฝนการซ่อนพลังมาตั้งแต่เด็กจนมีความเชี่ยวชาญซึ่งนั้นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้สภาเจไดสัมผัสไม่ได้ว่าเขาเป็น Sith Lord ด้วยขณะที่เขาเดินอยู่ท่ามกลางเจไดระดับอาจารย์หรือแม้แต่โยดาก็ยังไม่มีใครสัมผัสถึงพลังของเขาได้ซึ่งเพกัสก็ได้ใช้เวลาพูดคุยกับพาวาทีนจนได้เห็นถึงความฉลาดของเขาเพกัสจึงรับพาวาทีนมาเป็นลูกศิษย์และสั่งให้พาวาทีนฆ่าครอบครัวของเขาทั้งหมดทิ้งซะจึงไม่มีใครรู้เรื่องที่พาวาทีนเป็น Force Sensitive เลยนั่นเอง จากนั้นในภาพยนตร์ภาคที่สองหลังจากที่โอบิวันถูกจับตัวไปดูกูได้บอกกับเขาเรื่องที่ดาร์ซีเดียสแอบชักใยสภาอยู่เบื้องหลังและเมื่อโอบิวันกลับมาถึงนิกายเขาก็ได้รายงานเรื่องนี้กับสภาโดย common sense แล้วสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นคือการขอตรวจสอบเลือดนักการเมืองระดับสูงใช่ไหมครับแต่เจไดไม่ได้ทำแบบนั้นด้วยสามเหตุผล เหตุผลแรกคือในช่วงเวลานั้นเจไดมีความมั่นใจในความรู้ของตัวเองมากเกินไปทำให้พวกเขาคิดว่าถ้าในสภามี Sith Lord อยู่จริงพวกเขาก็ต้องสัมผัสได้และหากสัมผัสไม่ได้ก็แสดงว่าไม่มีนี่เป็นความผิดพลาดมาตั้งแต่ตอนที่ไวกอนบอกเรื่องดาร์ธมอลกับสภาตั้งแต่ในภาคที่หนึ่งแล้วครับในภาคที่สองเจไดก็ยังผิดพลาดเรื่องเดิมทำให้นอกจากความเชี่ยวชาญในการปกปิดพลังแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้พาวาทีนซ่อนพลังของเขาได้ก็คือความยโสของเจไดนั่นเอง เหตุผลที่สองคือเจไดเชื่อว่าคำพูดของผู้ใช้พลังด้านมืดอย่างดูกูนั้นเชื่อถือไม่ได้ พวกเขาจึงมองว่าดูกูแค่โกหกเพื่อสร้างความแตกแยก นี่จึงไม่ใช่เรื่องที่จำเป็นต้องตรวจสอบเลย แน่นอนว่าในนิกายก็ยังมีบางคนที่ให้น้ำหนักกับคำเตือนของดูกู และอยากให้มีการตรวจสอบเพื่อความปลอดภัยอยู่เหมือนกัน ซึ่งนั่นจะนำไปสู่เหตุผลข้อที่สาม นั่นก็คือเจไดทำงานรับใช้นักการเมือง ทำให้การจะขอตรวจสอบนักการเมืองได้ พวกเขาจะต้องได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายซะก่อน และคนที่มีอำนาจอนุมัติเรื่องนี้ก็คือนักการเมืองอย่างพาลพาทีนที่เป็น Sith Lord นั่นแหละ นอกจากนี้ในสภายังมีนักการเมืองอีกจำนวนไม่น้อยที่ไม่ชอบหรือไม่ไว้ใจเจได การที่อยู่ๆเจไดจะเข้าไปขอตรวจเลือดพวกเขา ในมุมหนึ่งจะเป็นเหมือนการคุกคาม เหมือนอยู่ๆเจไดก็ตั้งแง่ขึ้นมาว่านักการเมืองไว้ใจไม่ได้ การขอตรวจเลือดจึงอาจเพิ่มความเกลียดชังที่นักการเมืองมีต่อเจไดทำให้ถึงแม้จะมีคนที่อยากตรวจเลือดเพื่อดูค่ามิดิคลอเรียนของเหล่านักการเมืองอีกครั้ง พวกเขาก็ไม่สามารถทำได้ เพราะทั้งฝ่ายเจไดและนักการเมืองต่างไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้นั่นเอง แต่เรื่องของพาลพาทีนก็เคยเกือบความแตกมาแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อมีเจไดสองคนมาขอตรวจเลือดของเขา โดยให้เหตุผลว่าพาลพาทีนเป็นนักการเมืองที่มีอำนาจในสภา หากพาลพาทีนยอมตรวจเลือดเป็นคนแรก นักการเมืองคนอื่นๆจะต้องยอมทำตามด้วยแน่ ซึ่งก็ถือเป็นความผิดพลาดที่สองคนนี้เลือกมาปรึกษาพาลพาทีนที่เป็น Sith Lord แต่ก็เป็นเรื่องช่วยไม่ได้ เพราะในหมู่นักการเมืองก็มีพาลพาทีนนี่แหละที่ใกล้ชิดกับสภาเจไดและยังมีอำนาจในหมู่นักการเมืองด้วยกัน พาลพาทีนจึงเหมาะจะเป็นคนกลางในเรื่องนี้ที่สุด แต่เพราะเจไดสองคนยังไม่เคยบอกแผนการนี้กับใครเลย แม้แต่กับอาจารย์โยดา ทำให้การตรวจเลือดนี้ยังไม่ได้รับความเห็นชอบจากฝ่ายไหนเลย พาลพาทีนจึงตอบคำขอนี้ไปว่าเขาขอเวลาคิดเรื่องนี้ดูก่อน และขอให้เจไดทั้งสองคนเก็บแผนการนี้เอาไว้เป็นความลับ เพื่อไม่ให้ Sith Lord ที่พวกเขาตามหาอยู่ไหวตัวทัน ระหว่างรอคำตอบจากพาลพาทีน เจไดทั้งสองคนก็จะเดินทางไปเข้าร่วมสงครามบนดาวเมอร์ซัน แล้วไว้จบภารกิจนี้พวกเขาจึงจะกลับมาคุยเรื่องนี้กันใหม่ แต่พอได้อยู่ตามลำพัง พาลพาทีนก็ออกคำสั่งให้เขาดูกูเพิ่มกำลังคนบนดาวเมอร์ซัน เพื่อให้มั่นใจว่าเจไดสองคนนี้จะต้องตายในสงคราม ทำให้ฝ่ายสาธารณรัฐต้องรับมือกับศัตรูที่มีจำนวนมากกว่าที่คาดการเอาไว้ถึงห้าเท่า และเจไดสองคนนี้ก็ตายในสงครามจริงๆตามแผนที่วางเอาไว้ พาลพาทีนจึงรอดจากการตรวจสอบมาได้อีกครั้ง ว่าเจไดจะรู้ตัวว่าพาลพาทีนเป็น Sith Lord เลยปาเข้าไปในภาพยนตร์ภาคที่สาม ตอนที่พาลพาทีนเป็นคนเฉลยเรื่องนี้เองแล้วนั่นเองครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ